สวัสดีค่ะ วันนี้แคทก็เอาโดรนมาฉีดยาถั่วเขียวนะคะ
ช่วงนี้
จะเห็นแคทออกฉีดยาบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียวข้าวโพดข้าวนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเราเองทั้งนั้นเลยค่ะ อุปกรณ์ของแคทก็จะเยอะหน่อยนะคะ
ที่เยอะ
ไม่ใช่อุปกรณ์โดรนนะคะ เป็นอุปกรณ์ของแคทเองค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ คือพัดลมไร้สายของโอซุกะค่ะ
เป็นระบบ
2 in 1 ด้วยนะคะ
พกพาง่ายน้ำหนักเพียง 2.3 กิโลกรัม
แบตของโอซุกะนะคะ สามารถใช้ร่วมกับสินค้าหลายชนิดเลยค่ะ อันนี้แคทมีเลื่อยอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเอาแบตมาใช้กับพัดลมได้เลยค่ะเพราะสินค้าของโอซุกะเท่านั้นนะคะ
เฉพาะ
แข็งแรงทนทานเย็นยาวนานมากเลยค่ะ ทั้งเหมาะกับสายแคมปิ้งหรือชาวไร่ชาวนาแบบแคทนะคะ
ค่ะ
พกพาสะดวกมากๆเลยค่ะมีไฟ
แถม
LED ส่องสว่างมืดแค่ไหนก็ไม่กลัวค่ะองศาพัดลมได้รอบทิศถึง
ปรับอง
100 องศาเลยนะคะกันน้ำกันฝุ่นน้ำหนักเบามีตะขอเกี่ยวด้วยค่ะ
กัน
สะดวกสบายเบามากค่ะ จะแขวนจะห้อยตรงไหนก็ได้ค่ะแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
2 แอมป์นะคะ เปิดสูงสุดนี่ได้ 2 ชั่วโมงเลยค่ะ และเปิดเบาสุดได้ 4 ชั่วโมงเลยนะคะ ส่วน 4 แอมป์นะคะ สูงสุด 4 ชั่วโมงค่ะ เบาสุดได้ 8 ชั่วโมงเลยค่ะยังไม่หมดค่ะ
ยัง
เขามีประกันถึง 6 เดือนนะคะ รีบไปตามกันเลยค่ะ